โครงการตลาดนัดหนังสือ ที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเป็นปีแรก เพื่อส่งเสริมการอ่านของนิสิต และยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้นิสิตมีส่วนร่วมในการเลือกหนังสือเข้าห้องสมุดของมหาวิทยาลัย
ก็โครงการตลาดนัดหนังสือนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราใช้คูปองแทนเงินสดนะคะ ที่ให้ทั้งอาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตของมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ มีส่วนร่วมในการคัดเลือกพิจารณาหนังสือ เพื่อเอาไปไว้ที่ห้องสมุดนะคะทำให้ห้องสมุดของเราเนี่ยมีหนังสือเพิ่มขึ้นนะคะ เขาจะเรียกว่าเพิ่มจำนวนทรัพยากรสารสนเทศ ให้ทัดเทียมกับสถาบันอุดมศึกษาของเรานะคะ
อยู่ที่จุดประสงค์ของนักศึกษากับอาจารย์ที่จะใช้คูปองนะครับ เพราะว่าอาจารย์อาจจะมาเลือกทางวิชาการ นักศึกษาก็อาจจะมาเลือกทางด้านวิชาการมั่งทางอ่านเล่นมั่งอะไรมั่ง ซึ่งมันมันเราจะไป fix อยู่ตรงว่าอาจจะต้องเป็นวิชาการอย่างเดียวมันก็ปวดหัวนะเนาะบางทีมันก็มันมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า ผ่อนคลายอะผ่อนคลายนะบางทีในการใช้คูปองมันมันเป็นการควบคุมงบประมาณในการใช้เงินของห้องสมุดเขา
ก็นิสิตจะได้หนังสือที่อยากอ่านจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเองเงี้ยค่ะแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนิสิตแล้วก็รุ่นพี่ด้วยค่ะ ถ้าเรื่องที่เราอยากอ่านมันมีประโยชน์ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย